ครับคลิปนี้เรามาดู เงื่อน ขัดสมาธินะครับเงื่อนขัดสมาธินั้นเป็นการ ต่อเชือกที่มีขนาดแตกต่างกันนะครับเชือกใหญ่และเชือกเล็กนะครับ เชือกสีแดงนี้ สมสมมุติให้เป็นเชือกเส้นใหญ่กว่านะครับ เราก็จับในลักษณะนี้นะครับ นะครับจากนั้นใช้เชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับในนี้เป็นเชือกสีฟ้าซึ่งมีขนาดเล็กกว่านะครับร้อยเข้าจากด้านหลังนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับอ้อมมานะครับ แล้วแทงกลับเข้าไปในเชือกลักษณะนี้ เห็นไหมครับ นะครับและดึง อย่างนี้ครับ จะเห็น เป็นการต่อเชือกนะครับ ที่เรียกว่าเงื่อนขัดสมาธิครับ